ครับอยู่กับช่องฮักแพง
โอ๊ย
ลำเพลิน Official นะครับ
สวัสดียาย
ค่ะ
ยายจะมาอย่างยาย
ยายจะมาอย่างยาย
สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ กินอีกแล้ว
เจ้าสิอัดเพลงจักโมง
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
ตอนนี้กี่โมง
นัดตอนนี้กำลังจะบ่ายโมง
อันนี้ที่สบายเลย
หนูกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่แหละก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
นี่แหละ
เรือไม่เรือก็กินเลยเลยใช่ไหม
มันไม่มีเรือนะเนี่ยมานั่งโต๊ะเนี่ย
อ๋อนี่แหละนั่งนี่แหละ
ไปนั่งฟังพูนเหรอ
ยายนี่อะไรกะเพรา
พี่หนูก็ได้
มัน
นี่มานั่งพี่ก็ได้
เขาจะเรียนเขาจะเรียนรู้
นี่เดียว แดง
แม่
แต่ไม่นั่งเนี่ย
เราต้องไปสั่งเองไหมหรือว่า
น่าจะ
เออเดี๋ยวเขาก็มีแนวโจทย์
ไม่มีต้องสั่งเอง
มา
เอาอะไรอ่ะ
พี่คะมีเรือน้ำตกพิเศษ
ไม่มีแนวโจทย์หรอ
น้ำตกพิเศษเอาหมูลูกชิ้นเนื้อได้ไหม
เป็นบะหมี่เหลืองพิเศษธรรมดานะ
พิเศษค่ะ
พิเศษลูกชิ้นเนื้อนะคะ
มีขาวสุกพิเศษเอาเนื้อ
ไปฟังเลย
สั่งให้แน่ น้ำตก
สั่งให้แน่
แล้วก็มีขาว
ตอนนี้ไปกินข้าวก่อนนะครับ เติมพลังก่อน
ธรรมดา เนื้อ
เนื้อรวมธรรมดา
นี่หนูกัดได้ไหมหนูจะกินได้ไหม
ไม่ได้
มีเรือกับตกแล้ว
ทีนี้หนูกินได้ไหม
บะหมี่เหลืองเนื้อรวมพิเศษ
กินไร
ตก
จิอ้วน
ทั้งหมดเป็นสี่
เอาวุ้นเส้นพิเศษครับ
รวมเลย
เส้นเนื้อรวม
พอยังแมน
อันเนี้ยแบ่งทุกมันเลยหาแบ่ง
ไม่ได้ค่ะไม่มีแป้งเขาถ้ากันแบ่ง
เอา
ไปเอาน้ำไปเอาผักก่อน
เจ้าน้ำรู้จักแม่กินพักเอียง
กินอันนี้
ขอช่องออกหลายๆเด้อ
พักอะไรนะ
แม่อันเดียวกันไหมนี่พี่
โหระพา
ชอบกินมาก
มีหนึ่ง
อืม
สวัสดีครับสวัสดีวันหยุดทุกคนเอา
โนโนค่ะ โนน้ำอัดลมค่ะกินน้ำเปล่าค่ะกินน้ำเปล่ามันเสียเงินได้หลีอายกินน้ำเปล่า
สิกินน้ำ
แต่ก็
สิกินน้ำหวานอ่างคน
ไม่ได้แต่มันจะอ้วน
บ่าย
หมู่บ้านแบบ
พูดถึงได้ไหมเข้ามาบ่ายสองใช่ไหม
เรามีเวลากินสามสิบนาทีนะคะ อยากเข้าฟิตเนส
กล้องใครสวยอ่ะถ่าย
ไม่ ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
เพิ่นเบิ่งอยู่ค่ะแต่เพิ่นก็มา
พี่นุ๊กหนูฝันว่ารถพี่โดนชน
ฉันฝันยัง
รถเก๋งคันดำน่ะ
จักบาทดิ
ร้อยหนึ่งจ้ะ
เก่งสแกนจ่ายให้หน่อยใบนี้
พ่อ เมื่อคืนแพงฝัน
เก่งสแกนจ่ายนะใบนี้
ฝันว่างูกัดขา
สแกนจ่ายนะใบนี้
มันอีเตยเบิดแล้ว
ฮะ
มันหนูยืมน้ำเตยมันหนูยืมน้ำเตยมันหายมันเบิดแล้ว
งูน้อย ว่าเหมือนไปงานไปไสล่ะแล้วงูงูก็แล่นแล่นออกมาจากป่าแต่ว่าตื่นก่อน แต่ว่ากัดแล้ว
สแกนจ่ายเนี่ย ร้อยหนึ่งใช่ไหม
จ้ะเจ็ดเก้าบ่เหลือจ้ะเหลือแต่หกเก้า
ไม่เอาบ่คือ
เพราะว่าฝันเมื่อคืนฝันเลขนี้เลย
อืม
เป็นมาเป็นสี่บอกเลย
แม่นอยู่ดอกเขาเจ้าหาแต่สามเก้า
สองหก
สี่ศูนย์นั่นล่ะออกจากมันหนาวเด้อจ้า
ขอให้มันหมานปังๆนะครับเอาเธอเก็บไว้หน่อย
น้ำปั่นไหม ชาเขียวไหม
เขาบอกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงใช่ไหม
ชาเขียวไหม
จริงไหม
ที่เป็นคนที่เก็บพุง
ทุเรียน
ชาเขียวไหม <laughs> ทุเรียนก็มีนะ
ทุเรียนปั่น
หนูเอาอ้ายอย่ากินหลายก๋วยเตี๋ยวอะถ้วยหนึ่งก็คืออิ่มเลย แต่ละคนสั่งพิเศษด้วย
สั่งธรรมดา
ไม่มีค่ะธรรมดาค่ะ
เอาหนูพิเศษ
ว้าย
เจ้าของร้านสั่งของสั่งอีกเดี๋ยวเขาหิวอีก
อย่ากินหลายมันสิอ้วนมื้อเช้าแพงกินข้าวแล้วกับตำบักหุ่งอีก
เต้าหู้ก็กินเบิดถุงหนึ่งผู้เดียว
พี่พี่เก่งค่ะ หนูไม่ได้กิน
อะไรครับ
ส้มตำ
เผ็ดมาก
เผ็ดห้ามตัด
ตับหมกคืออะไรอ่ะ เนื้อหมกตับหมก
ก็หมกไง ที่มันเป็นหมกในใบตองน่ะ
ตั้งแต่เช้าน้อย
ยามที่เอาขอหนึ่งท่อน
ห้อยแมว
ก่อนเข้าห้องอัด ท่อนไหนก็ได้
ศูนย์ข้างสมองหล่อล้อมผู้ขับกล่อมผลงานด้านศิลป์
เนี่ย ไปรอฟังเต็มๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ไปลงไว้ก่อน อยากฟังเต็มๆก็ แต่เรายังร้องให้ฟังไม่ได้ใช่ไหม
ต้องกินน้ำอุ่นนะ
ใช่เออ
อันนี้ของ
อื
กินน้ำอุ่นกับน้ำปลา
เราจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับก็
ไม่ค่อยกัดคอ
ก๋วยเตี๋ยวรวมต้องกินคู่กับขนมถ้วยเนาะ
ไม่กล้าลงหมดเพราะว่าเพลงเพลงบางเพลงบางอย่างมันก็เป็นลิขสิทธิ์ของคนเขียนของคนแต่ง
ใช่
นี่มีเหลืองน้ำตก
เรา
หมูสดลูกชิ้นเนื้อพิเศษ
เราก็ต้องขออนุญาตทางครูเพลงก่อน หรือว่าทางสถาบันก่อนเราจะมาเผยแพร่นะครับ
มาหนูจะมาชิมตอนที่ยังไม่ปรุงให้ดู
ขอสีหน้าแบบจริงนะ
เอาเอาแบบนี้ไม่ได้อะมันต้องปรุงปรุงงั้นว่าได้
โอ้ยน้อ
ต้องใส่ละ
เดี๋ยวไปซื้อซิมใหม่
ปักพริกอยุ่ใส่อ่ะยังไงอุ้ยเอาหนึ่งสามนั้นรวมพิเศษ
บอกว่าดี Thank you
วันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะกี่ชั่วโมง อาจจะใช้เวลานานมาก
น่าจะนานอยู่เพราะว่าถ้าขึ้นชื่อว่าการอัดมันก็น่าจะนานน่าจะจอง
หรืออาจจะทั้งวันอาจจะดึกก็เป็นไปได้ มาลุ้นกันว่าวันนี้จะดึกหรือว่าพี่แหม่มจะกินข้าวกี่จานนะครับวันนี้
น่าจะดึก
กว่าจะอัดเสร็จ
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตกิน
จะกิน
พี่ถ่ายหน้าปก
ครับ
ปิดเลยครับ
ถ่ายหน้าปก
มา
เออ
หันมาโอเค
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องฮักแพงลำเพลิน
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนุชเจอร์ลำเพลิน Official แล้วก็ช่องน้องฮักแพงด้วยนะครับ
Official นะครับ บ๊ายบายครับ
อย่าข้ามโฆษณาเด้อพ่อๆแม่เป็น.